ลายทั้งๆที่รู้ว่าฉันจะต้องทำลา
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวผลงาน
จำเป็นต้องรักนี่คือความจริง
แนวทางของทุกหุ้นเลยนะคะในกลุ่มของเรานะคะ
ปฏิเสธฉันแล้วเดินไป
เริ่มจากดาวโจนส์นะคะเมื่อวานนี้นะคะลงเมื่อสามทุ่ม สามทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะคะแอดมินจะให้ไปที่รูดศูนย์แล้วก็เน้นศูนย์สี่ตัวเดียวเลยนะคะแล้วก็มีตัวเจาะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนะคะก็จะมาดาวโจนส์นี่แจ้งผลตอนตีสามนะคะ
ปฏิเสธรั กปฏิเสธฉัน หากมันเป็นเพราะว่ารักมันทำให้เธอเสี
ตีสามเจ็ดนาทีก็จะแจ้งผลสองศูนย์สี่แปดหนึ่งก็คือมาเน้นๆเลยอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับใครที่ชอบเล่นนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นนอกหุ้นไทยหรือแม้แต่ฮานอยบอกเลยว่าฮานอยของเราในกลุ่ม
ยใจ ไม่ต้องห่วงฉั นเธอรู้ใช่ไหม คนมีเจ้าของอย่างฉันไม่ควรจะไปรักใคร
ปังมากนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจแนวทางจะเข้ากลุ่ม แอดไลน์มาตามนี้เลยนะคะ
คนมีเจ้าของอย่างฉันไม่ควรจะไป
อ่าซี อาร์วีสามสองสองแปด
รักใคร
นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนแต่บอกเลยว่าทุกคนเข้าไปคุ้มแน่นอนนะคะ ส่วนนี้เช้านะคะนี้เช้าแอดมินก็จะให้ไปที่รูดห้าเลขน้อยตัวนะคะแต่ส่วนมากจะมาสามตัวนะสามตัวแตกบ่อยมากอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปดูสถิติที่เคยวางนะคะว่า อ่าแอดมินวางแบบไหนแล้วก็อ่าแตกบ่อยไหมนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นนี้เช้าก็จะให้ไปที่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสอง ห้าหก ห้าสี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูผลผลนี้เช้าก็จะมาสี่ห้าสองนะคะสี่ห้าสอง สองสองก็คือแตกนะคะอ่าก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเป็นเรื่องปกตินะสำหรับหวยของเราเนาะอ่าจีนจีนของเราหลุดนะคะจีนจะเน้นไปที่สองเจ็ดเน้นให้เลยสองเจ็ดแต่มาสองหกกับสองแปด
อย่าบังคับให้ฉันต้องรอ
นะคะ อ่าไปต่อที่ห้างค่ะ
ว่าเธอเองจะเลือกรัก
ห้างเช้าแอดมินจะให้ไปที่รูดเก้านะคะตัวเจาะตามที่เห็น
ใคร อย่าบังคับให้ฉัน
ห้างเช้าก็จะมาสามแปดแปดแล้วก็เก้าศูนย์
เข้าใจ และทน ทุกอย่าง
นะคะ อันนี้ก็ถือว่าแตกนะคะเพราะว่าของเราจะเน้นไปที่
อย่าบังคับให้ฉัน แย่งชิง
อ่ารูดนะคะ
สิ่งที่เป็นของฉันมานาน
อ่าเจาะกันรูดนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาตัวรูดคือเพื่อนๆทุกคนจะได้ทุนคืนนะคะ
แต่วันนี้ฉันรู้ทุกอย่างไม่มีอีกแล
อ่า ทีนี้เกาห้ลีนี่บ่ายเราก็จะวางตามนี้เลยเราก็จะวางตามนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะมีคนแจ้งผลในกลุ่ม
ว ฉันรักแต่เธอ และรักมานานเกินไป
ฮานอยในกลุ่มวางแบบนี้นะคะรูดห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด
ยิ่งรักเท่าไร
ห้าหกแล้วก็ห้าแปด
ยิ่งอยากยอมแพ
นี่คือ ไอดี ไลน์ของแอดมินถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่มก็แอดมาได้เลยนะคะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนแต่ว่าเข้าแล้วคุ้มนะคะคุ้มบอกเลยีคุ้มมากๆอันนี้จีนของเราก็แตกนะหนึ่งสามห้าสี่ห้าเดี๋ยวกดเข้าไปดูจีนของเราจะให้ไปที่รูดห้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยห้าสามสี่ห้า
้ ฉันขออย่างเด ยว ให้เขาจริงใจดูแล อย่างที่ฉัน ได้ทำเพื่อเธอเสมอ
นะคะสำหรับจีน ฮานอยของเราให้รูดห้าแล้วก็เจาะเน้นๆเลยนะคะเจาะเน้นๆเลย
ฝากความยินดีกับคนของเธอ
ห้าหก
บอกเขาให้เขาได้ฟัง
นะคะมาฮานอยปกติ ห้าหก
ฉันขอเป็นฝ่ายหลีกทางได้ไหม
ห้าหกล่างเนาะ อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสมาชิกที่ซื้อแล้วก็มาอวดกันในกลุ่มนะคะ
ฝากความยินดีกับเธอสองค
เอาเป็นว่าถ้ายังไงก็ถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้นะคะ
น ไม่ช้าฉันคงทำใจ
แล้วก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะเลื่อนดู
ได้ ฉันยินดีจะไป
คลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าเราให้หวยแบบไหนนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสำหรับสามรัฐก็แตกนะคะ
ฉันเต็มใจเพื่อเธอ
นี่ดาวโจนส์ของพรุ่งนี้นะ ใครที่ดูอยู่ก็ของพรุ่งนี้ตามนี้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ